รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ รายการเกษตรทำกินนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูพืชทางเลือกตัวใหม่ของเกษตรกรเทวาสามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่ค่ะ พืชตัวแรกที่อยากจะแนะนำให้เกษตรกรก็คือโกโก้นะคะ นับเป็นสินค้าเศรษฐกิจเทวากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีแผนส่งเสริมพัฒนาการผลิตและการตลาด ให้เป็นสินค้าเทวาสร้างรายได้ให้เกษตรกร เพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดโลกสูงนะคะ สามารถส่งออกต่างประเทศ แล้วก็เป็นพืชทางเลือกชนิดหนึ่งที่สามารถปลูกเป็นพืชทดแทน แล้วก็เป็นพืชเทวาแซมในสวนผสม ดูแลง่ายเติบโตเร็วทนแรงแล้วก็ให้ผลผลิตสูงค่ะ น่าเป็นความโชคดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเทพิซอนนะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูแปลงโกโก้ชื่อว่าเป็นพืชทางเลือกตัวไม้เทวาเกษตรกรณตอนนี้นะคะ ก็ได้ให้ความสนใจเทวาจะลองทดลองปลูกต้นโกโก้ดูในแปลงสวนผสมนะคะ เพราะว่าแปลงโกโก้ต้นโกโก้นั้นอยากจะบอกว่าได้ราคาดีมากเลยที่สำคัญนะคะ ก็มีตลาดรองรับ 100%ค่ะ พี่ประเสริฐเจ้าของแปลงโกโก้ในพื้นที่ทรายขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี บอกว่าโชคดีนะคะที่ว่าหน่วยงานภาครัฐ ศูนย์สันติวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสีสวนนาสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตปัตตานี ก็ได้ส่งเสริมให้ต้นโกโก้เป็นแปลงทดลองปลูกในสวนเกษตรผสมผสาน เพราะมองว่าโกโก้เป็นที่ต้องการของตลาดสูง ปลูกง่าย ให้ผลผลิตเร็ว ที่สำคัญนะคะ เมื่อผลผลิตออกมา ก็มีตลาดรองรับแน่นอน เพราะว่าได้ทำข้อตกลงกับบริษัทที่ได้ซื้อต้นโกโก้ ซึ่งทางบริษัทเองก็ได้ทำสัญญารับซื้อผลผลิตกับเกษตรกร แล้วก็ได้สนับสนุนด้านองค์ความรู้ เทคโนโลยีการผลิต เพื่อให้เกษตรกรนะคะ สามารถทำการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้ผลผลิตที่ว่ามีคุณภาพ จึงเป็นแรงจูงใจ ให้เกษตรกรหันมาปลูกแล้วก็ขยายพื้นที่ปลูกโกโก้ เพราะว่าได้ราคาตามมาตรฐานเทแน่นอน แล้วก็มีแหล่งรับซื้ออย่างชัดเจนค่ะ
สืบเนื่องจาก ทุนสันติวิธีนะครับโรงเรียนการเมืองทุนสันติวิธีโดยผมปันโทดนัยธรรมพงศ์ นะครับ หัวหน้ากลุ่ม มวลชนสัมพันธ์นะครับ เราได้มาขับเคลื่อนนะครับการทำงาน ของกมน.ทุนฐานบันทึกนะครับฐานบันทึกนี่เป็นสมาชิกเครือข่ายนะครับในการขับเคลื่อนมวลชนในพื้นที่นะครับ เมื่อเราได้มาปรับทุกข์ผูกมิตรนะครับเราก็รู้ปัญหาของเขานะครับ ปัญหาความยากจนนะครับรายได้น้อยนะครับเราก็เลยส่งเสริม นะครับให้ ฐานบันทึกถึงเป็นเกษตรกรนะครับได้ เข้ารวมโครงการชาติประชานะครับถึงโครงการชาติประชานี่ครับ เราในช่วงนี้นะครับเราก็ได้ ประสานงานกับบริษัทไทยบุรีโกโก้นะครับถึงอยู่ที่อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราได้พาวิทยากร ที่มีความรู้เรื่องการปลูกโกโก้นะครับคุณรายุทธจันทว่างนะครับ มาแนะนำให้ความรู้กับเครือข่ายฐานบันทึก แล้วก็ได้มอบต้นพันธุ์ให้แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นรูปธรรม คือถ้ามา มอบ ส่งเสริมให้พันธุ์โกโก้กับ ฐานบันทึก แล้วก็หลังจากได้ผลผลิตออกมาแล้วนะครับ หลังจากมีผลผลิตออกมาแล้ว ทางบริษัทไทยบุรีโกโก้นะครับจะรับถือ โกโก้ตัวนี้นะครับ ที่มาปลูกในพื้นที่นี้นะครับ อาจจะน้อยไปสำหรับทุ่งบริษัทแต่ว่าเราถามว่า โกโก้ในพื้นที่ตามจังหวัดนี่ครับ ปลูกกันมานานแล้วโดยการส่งเสริมของอบต.นะครับมีทุกจังหวัดในพื้นที่ตามจังหวัดนี้ครับเพราะฉะนั้นในตัวนี้ อนาคต พอเรามีผลผลิตออกมามากๆนะครับจะให้เครือข่ายนั้นบันทึกเป็นผู้ตั้งตลาดรับถือในพื้นที่ตามจังหวัดทุ่งไอ้บริษัทไทยบุรีโกโก้ครับ ส่วนอื่นๆนะครับส่วนอื่นๆแต่ว่าเป็นต้นไม้ปฐมประทานนะครับเราจะส่งเสริมให้ทางเครือข่ายนั้นบันทึกนะครับ ปลูกไม้ เรียกว่าไม้ตามระดับนะครับ ปลูกไม้ตามระดับนะครับ ตามชาติพระราชา
ในสมาชิกในกลุ่มนะครับ ก็ต้องการที่จะ ความคิดของความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่มทั้งหมดนะครับนะเขาลงความเห็นกัน เพื่อต้องการที่จะมา มีอาชีพเสริมนะครับในปลูกโกโก้ในสวนยางพาราหรือว่าสวนผลไม้นะครับเป็นอาชีพเสริมก็ดำเนินการสำนักงานก็ดำเนินมีความคิดที่จะส่งเสริมอาชีพนะครับ เลย ได้ปรึกษากับประธานชมรมเพื่อต้องการที่รวบรวมสมาชิกนะได้จำนวนหนึ่งนะครับ ก็สามารถไปประสานกับบริษัทที่เขามีพันธุ์นะครับบริษัทก็ให้การสนับสนุน พันธุ์นะครับพันธุ์ก็มีความได้รับพันธุ์การสนับสนุน มาจากบริษัท ซึ่งประธานกลุ่มก็ได้ไปติดต่อเพื่อใช้ในนามของ ประธานเครือข่ายนะครับ ทางบริษัทก็จะ ลด ค่าใช้จ่ายให้ เป็นการสนับสนุน กับกลุ่มฐานพลาสติกในพื้นที่นะครับ ซึ่งเราก็ได้ติดต่อมาอันนี้ติดตามเห็นนะครับตอนนี้ก็คือประมาณ ต้นพันธุ์ ของ2 เดือนครับ2 เดือนนะครับ ของ2 เดือนซึ่งนี้ก็มีอีกแปลงนึงครับคือเป็นงาน6 เดือนนะครับประมาณ6 เดือนก็มีอีกแปลงนึงเราจะพาท่านไปชมอีกแปลงนึงครับ เพื่อตอนนี้ก็กำลังเป็นการ แรกเริ่มนะครับแรกเริ่มของสมาชิกของกลุ่มฐานพันธุ์โกโก้นะครับ และมีอีกหลายกลุ่มนะครับที่เราดำเนินการเพื่อการส่งเสริมของการพันธุ์และหน่วยงานอื่นๆอย่างมีของ ศูนย์สตรีวิถีก็เป็น ขับเคลื่อนอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ ของสมาคมของ ประธานเครือข่ายของอำเภอโคโค่ครับ นะครับวันนี้ก็มี ศูนย์สตรีวิถีเขาจะมารวมด้วยครับรวมกิจกรรมด้วย
สวัสดีค่ะ
โอ้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ พี่ประเสริฐนะคะ
ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะน้องซอนนะคะได้ข้ามมาว่าในพื้นที่ของตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีปกติแล้วถ้าพูดถึงทรายขาวแน่นอนเลยว่าสิ่งที่ขึ้นชื่อก็คือราชาของผลไม้นั่นก็คือทุเรียน
ครับผม
แต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมที่พี่ซอนมาในรายการเกษตรทำกินในวันนี้นะคะไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูทุเรียนแต่จะพาคุณผู้ชมมาดูอีกพืช เศรษฐกิจตัวไม้เทวาถือว่าอาจจะเป็นเศรษฐกิจที่สามารถทำรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่ของทรายขาวนั่นก็คือนี่เลย
ครับ
ตอนโกโก้
ครับผม
ก่อนอื่นเลยพี่ประเสริฐคะทำไมถึงแบบว่าเราได้หันมาปลูกเป็นโกโก้คะเพราะว่านั่นแหละถ้ามาทรายขาวแน่นอนเลยขึ้นชื่อคือทุเรียนหมอนทอง
ครับ
แต่ว่านี่เราก็ได้หันมาลองปลูกเป็นตอนโกโก้เนี่ยค่ะ
ครับ ไอ้นี่คือมันเป็นพืชเสริมครับ
ค่ะ
ในสวนทุกสวนเลย
อืม
ไม่ว่าสวนทุเรียน สวนลองกองสวนมังคุดแล้วก็สวนหอ
ค่ะ
เรือปลูกเชิงเดียวก็ได้
อืม
มันได้หมดตอนนี้มันแค่ผือเสริม
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าณตอนนี้คือส่วนใหญ่แล้วในบ้านทรายขาวเนี่ยก็จะ ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยค่ะปลูกแซม
ครับผม
ตามสวนต่างๆก็จะเป็นผลโกโก้ใช่ไหมคะทำไมถึงเป็นโกโก้คะ
ครับ ครับครับผม เพราะว่าต้นโกโก้นี่มันเป็น พืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ค่ะ
อายุ รวดเร็ว ปีกว่าๆออกผลผลิต
อ๋อ
แล้วก็ลำต้นใช้ได้ประมาณอายุ 70-80 ปี
อืม
ยิ่งโตยิ่งออกลูกมาก
แสดงว่าเหมือนกับว่าพอเราลงปลูกปุ๊บประมาณแค่ปีกว่าๆนี่ก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ระยะยาวของมันก็อยู่ไปได้70-80ปีเลยทีเดียว
ครับผม ครับผม
อืมค่ะ
คือผมก็ในพื้นที่ใส่ข้าวนี้ผมก็ทำเวทีมาลาเวทีให้กับเกษตรกรเพื่อนฝูง ก็ตอบรับกันอยู่ทุกวันนี้ก็
ค่ะ
เพื่อนๆก็เหมาที่ก็ผมโกโก้ที่นี่
ค่ะ
พอผมไปทำพันธสัญญากับบริษัทวาย
อืม
เมื่อได้ผลผลิตมาเลยบริษัทเขาจะเข้าโรงงาน
ค่ะ
เขารับเข้าโรงงานหมด ทุกคนผมมีชื่อมีกลุ่มไลน์เรียบร้อยใน
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องโกโก้ทางบริษัทจะแนะนำมา
แล้วโกโก้ที่ปลูกนี่มันมีพันธุ์ไหมคะ
ก็อันนี้คือสายพันธุ์ชุมพรหนึ่งครับ
อ้าว
ของบริษัทไทยบุรีโกโก้
ก็คือว่าพันธุ์
คือมีสายพันธุ์เดียวไทยบุรีโกโก้ชุมพรหนึ่ง
เทนีใช่ไหมคะ
ครับ
เทเลือกเป็นสายพันธุ์ชุมพรใช่ไหมคะ
ครับ
ชุมพรหนึ่งนี่เพราะว่าอะไรอะคะมัน
ครับ สายพันธุ์โกโก้ชุมพรหนึ่งมันมีหนึ่งมีสองมีสาม
อันเทเลือกเป็นหนึ่งเพราะว่าหนึ่งมันแหลดมัน
ครับ ครับ ครับเมล็ดมันเป็นพันธุ์ที่สมบูรณ์อายุ
สมบูรณ์ด้วยยาย อืม
ของเมล็ดที่จะมาเพาะนี่ต้อง25 ปีขึ้นไป
ค่ะ
คือพอพันธุ์มาแบบนี้ และการดูแลก็ นี่ผมบริเวณนี้ผมให้น้ำท่วม1 เดือน
เทเราเห็นนี่เรามาก่อนตรงนี้ปลูกอะไรคะ
ครับ ก็ปลูกต้นมังคุดครับ
อ๋อต้นมังคุด
ตอนนี้พวกมังคุดบางส่วนออก
สถิตนี่ อ๋อนี่ก็คือว่าที่เห็นอยู่นี่ก็คือโคนออกบางส่วน
ครับ
แล้วก็มาลงเป็นโกโก้แทน
ลงโกโก้ครับ ครับผม
น้ำท่วม
น้ำท่วม1 เดือน
อ้าวแล้วพอน้ำท่วมแล้วมันมีปัญหากับต้นไม้
นี่ก็ เนี่ยก็หลังจากน้ำท่วมกับสภาพ
ฟื้นฟู
ก็สภาพอยู่กับมันเล็กๆน้อยๆ
ก็แสดงว่าเทน้ำท่วมตอนนั้นมันก็ไม่ได้ว่าส่งผลให้กับต้นโกโก้เท่าไหร่เพราะว่าดูจากสภาพมันก็ยังแบบสมบูรณ์อยู่
ครับ ครับ ครับเพราะว่า ครับ ครับผม
แสดงว่ามันก็ทนเหมือนกันต้นโกโก้
ครับ คือน้ำท่วม2 เดือน
ค่ะ
แรง2 เดือน
ค่ะ
จะมีไม่มีผลกระทบเลยกับตัวนี้ครับ
แล้วตอนที่น้ำท่วมมันท่วมถึงไหนคะ
ก็ ตาตุ่มพุ่มประมาณนี้ครับ
โอ้แต่ก
คือน้ำนี้จะล้นซ่ามาเลยครับ
็ไม่ได้ว่าทำให้โกโก้นี่แบบ โคนหนาวอะไรไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะก็เป็นโซนผ้ามาอีกหนึ่งพื้นที่นะคะของพี่ประเสริฐนั่นก็คือบ้านนั่นเอง
ครับ
อยากจะบอกว่าทุกตารางนิ้วทุกพื้นที่ค่ะก็สามารถที่ว่าจะปลูกโกโก้ได้เพราะว่าโกโก้เหมือนกับที่พี่ประเสริฐบอกตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่าอายุแค่ปีกว่าๆมันก็สามารถที่ว่าให้ออกให้ผลผลิตแล้วก็แสดงว่าต้นโกโก้นี้มันไม่ได้ว่าต้นสูงมาก
ครับผม ครับไม่สู้
เพราะฉะนั้นค่ะเราสามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแบบเป็นพื้นที่สวนหรือเป็นที่แปลงใช่ไหมคะ
ครับผม
เหมือนกับปลูกที่บ้านก็ได้
ก็ได้ครับ
แล้วนี่อายุเนี่ยค่ะที่ตรงเนียนกี่
คือต้นโกโก้ตอนนี้ผมปลูก
ค่ะ
เดือนเมษา
ค่ะ
ปีที่แล้ว นี่ก็ครอบครัวเมษาก็ประมาณก็ครอบครัวพอดี
ก็แสดงว่ามันก็จะเริ่มออกผล
กำลังจะออกดอกประมาณ4 เดือนออกดอกครับตอนนี้
แล้วเวลามันออกดอกนี่มันออกตรงไหนอะคะ
ในการออกดอกครับนี่มันมีใบจากต้นนี้เลยครับ
หมายถึงว่า
ผม กิบออกปั๊บ
อ๋อแต่ว่าใบมันก็จะมี
ปั๊บ ครับ ครับปิดออกไปเลยครับ
อ๋อเราต้องตัดใบออกเลยเหรอคะเพราะว่าอะไรอะคะ
ครับนี่ครับ นี่นะคือดอกโกโก้จะออกตามลำต้นครับ
อ๋อมันไม่ได้ออกเป็นกิ่งแบบนี้ใช่ไหม
มา ไม่มีครับเนี่ยผมจะ มดปั๊บ
ค่ะ
ถึงกะตรงนี้ออกหมดเลยครับ
แสดงว่า
ถึงมาส่วนนี้จากนี้จากนี้
ค่ะ
แค่นี้ครับ
แค่นี้เอง
ครับมันจะลงมานี่คือลูกลงจะนี่
แล้วถ้าแบบนี้ต้องตัดด้วยไหม
ออกครับออกเลย
อ๋อนี่
ออกได้เลย
อ๋อก็คือว่าจะอยู่ตั้งแต่โคนนี้ลงไปถึงจนสุดนูเลยอะคะ
ครับ ครับครับผม
แต่ถ้า
นี่ลูกจะออกช่วงนี้ช่วงนี้แล้วก็ลงมาต้นเลยครับ
ค่ะ ก็คือว่าจะออกที่เราตัดใบนี่ออกใช่ไหมคะ
ครับ เขือนี้ตาดอกออกจะออกมาครับแทนเลย
อ๋อมันคล้ายๆกับ ม้อนเลยนะคะ
ครับ
ม้อนเราก็ต้องปิดใบเหมือนกัน
เพราะ เมื่อก้อนนี้ผมเตะออกสมัครแล้วเมื่อก้อนใบเต็มเลยครับ
อ๋อใบจะเต็มเลย
ครับ ไอ้ออกผลิตลูกหนึ่งก็ประมาณครึ่งกิโล
มันกับถึงกับ
ตัวละลูก
ช้อนนึงอะนะคะ
ไม่เป็นลูกครับ
อ๋อลูกนึง
ลูกเชิงเดียว
อ๋อ
ลูกหนึ่ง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 ลูกละครึ่งกิโล
อ๋อ ลูกละครึ่งอ๋อก็ลูกเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็นั่น
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับเสร็จทีนี้มีส่วนตั้ง ใจเส้นเด็ดข้าวตรงในเส้นเด็ดข้าวมันจะลงมาดอกได้
แสดงมันชอบแดด
ออกดอกปั๊บ กับเด็ดข้าวเราก็ปิดเนี่ยก็ปิดส่วนนี้ออกให้เด็ดมันท่องลงมา
อ๋อก็ต้องตัดอีก
ก็ลูกขึ้นไปปั๊บก็จะเหลือตัวจะเร็ว
อ๋อค่ะ
เดือนหนึ่งเดือนผลผลิตออก15 วันเก็บผลผลิตทีหนึ่ง
แสดงว่านี่พ่อเริ่มเทวาเข้าสู้แบบ9 เดือน10 เดือน11 เดือนเทวาจะขอบปีเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ต้องเริ่มมาตัดใบแล้ว
ประมาณนี่ผมเต้นมาเลยทีนี้ใบนี้จะไม่ออกแล้ว
อ๋อไม่ออกแล้วแสดงว่าพ่อมันออกพ่อมันแตกใบปุ๊บก็ต้องตัดเลยตัดเลยตัดเลยตัด
ครับจะออกดอก จะออก ครับครับแต้งไปเลย
แต่งไปเลยอ๋อ
ครับทีนี้จะออกดอก ออกดอก
แต่ถ้าเราไม่ตัดนะคะเราไปตัดเทวาพ่อมันจะขอบปีไม่ได้
จากไป ได้เหมือนกันครับ
อ๋อได้เหมือนกัน
ครับก็ตัวจะใบจะเต็มเลย
อ๋อใบจะเต็ม
แต่ว่าถ้าผมตัดมันจะเลี้ยงลำต้นได้เยอะ
อ๋อ
คือว่า ไม่ชิงสารอาหารจะไม่ชิงกันตัวใบมาเลี้ยงใบ
ก็คือว่าทางเทเดียนก็ต้องตัดใบตั้งแต่แรกเลย
ครับ ครับแต้งเลยแต้งเลยครับแต้ง
แล้วก็ไอเทตัดแล้วมันใบก็จะไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นเลยจะขึ้นดอก
มันจะขึ้นดอกที่นี่ก็รอขึ้นดอกอย่างเดียว
ครับเป็นดอก ครับครับผม
อืมค่ะ
ไอตัวนี้ ให้ผลผลิต เดือนละ2 ครั้ง
เดือนหนึ่งสองครั้ง
15 วันเก็บทีครับ
ค่ะ
เดือน2 ครั้ง
ค่ะ
ตอนนี้ผมปลูกไปแล้ว500 ต้น
ค่ะ
ก็ผมตีประมาณเฉลี่ยขั้นต่ำที่สุดคือ 1,500 กิโล
ค่ะ
การ 1,500 กิโลนี้ผมตีว่าเดือนว่าก็รับซื้อกิโล7 บาท
อืม
ผมก็ได้แล้ว 7,500 ต่อครึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
ถ้า1 เดือนก็30,000 บาท
อืม
ต่อเดือน
ไม่ใช่ว่ามีช่วงอายุของมันใช่ไหมคะไม่มี
ไม่มีครับทุกเดือนเลยได้ทุกเดือนตลอดปีเลยครับ
อ๋อทุกเดือนได้เลยอ๋อคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นอีกที่สอนว่าน่าสนใจเลย
ครับ
หนึ่งปลูกง่ายสองไม่ต้องดูแลมากที่สำคัญระยะเวลาปลูกก็คือว่าสั้น
ครับ ครับ
เราก็สามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดทั้งปีเลย
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกพืชเศรษฐกิจตัวไม้ที่ว่าเกษตรกรพี่สอนว่าน่าจะไปปลูกแซมระหว่างรอเรียนก็ดีรอลองกองก็ดีหรือแม้กระทั่ง
ครับ
สวนยาง
ครับผม
ค่ะก็ฝากไปด้วยนะคะสำหรับอีกหนึ่งพืชตัวไม้นั่นก็คือการปลูกโกโก้นั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆของการปลูกต้นโกโก้ให้มีคุณภาพจำหน่ายได้ราคาถึงโกโก้นะคะจะเป็นที่ต้องการของตลาดแต่ก็ต้องเข้าใจว่าโกโก้ไม่ใช่พืชพื้นเมืองเพราะฉะนั้นต้องดูแลทุกขั้นตอนของการปลูกรวมถึงสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการปลูกโกโก้นั่นก็คือพื้นที่ค่ะต้องมีสภาพพื้นที่ให้ร่มเงาเพราะว่าโกโก้ไม่ต้องการแสงแดดมากต้นขนาดเล็กต้องการแสงน้อยประมาณ 30% ต้นโตนะคะต้องการแสง 70% แต่ว่าต้นโตเต็มที่มีใบปกคลุมต้นเติบโตได้ดีในสภาพที่ว่าแสงแดดจัดนะคะ อุณหภูมิก็มีส่วนสำคัญกับต้นโกโก้เพราะว่าชอบอุณหภูมิที่ว่าเหมาะสมประมาณ 15-30 องศาเซลเซียส ส่วนแหล่งน้ำนะคะก็ควรมีปริมาณฝนตกชุกตลอดทั้งปีและฤดูแล้งไม่ควรติดต่อกันนานเกิน 3 เดือนนะคะ สุดท้ายก็คือดินรวนปนทรายจะปลูกได้ดีและนี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของการปลูกต้นโกโก้ที่มาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ลำไยคริสตัลนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชทางเลือกของเกษตรกรนะคะเทว่าเกษตรกรเขาเรียกว่าพืชทางเลือกไหมเทว่าสามารถขายได้ราคาดีดูแลก็ง่ายค่ะปลูกก็ง่ายรสชาติของลำไยคริสตัลนะคะเขาบอกกันว่าเนื้อหนารสชาติหวานฉ่ำดูแลง่ายปลอดภัยจากศัตรูพืชและก็ที่สำคัญนะคะเบื่อนำไปขายแล้วนะคะกิโลกรัมละหลักร้อยจนถึงหลักพันบาทเลยทีเดียวจนทำให้ลำไยคริสตัลนี้แหละค่ะเป็นที่สนใจของเกษตรกรเป็นพืชทางเลือกค่ะ
ก่อนหน้านี้จะเป็น ปลูกสวนยางครับผม ปลูกยางเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป ครับปลูกยางกรีดยาง แต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนในขณะที่ราคายางสูงบ้างต่ำบ้างอย่างโน้นอย่างนี้เศรษฐกิจไม่คงที่ก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนรูปแบบ มาเป็นสวนลำไยบ้างสวนผลไม้ ก็เลยตัดสินใจ ปลูกลำไยคริสตัลเช็คจากตลาดแล้ว รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ 3-4 ปีที่แล้วราคา ที่ไปซื้อถึงสวนหรือราคาขายทั่วไปก็ยังสูงเหมือนเดิม และก็ตลาดต้องการก็ยังไม่เพียงพออย่างผมสั่งทีละ 30-40 กิโลได้มาแค่10 กิโล สั่งที100 กิโลได้มาแค่ 20-30 กิโล ก็เลยสังเกตเป็นแบบนี้มา 3-4 ปีแล้ว ก็เลยตัดสินใจลองปลูกเองบ้างครับของเราเป็นที่แรกครับตรงนี้แล้วก็เป็นแปลงทดลองด้วย ครับเขาเรียกว่าแปลงสาธิตเริ่มก่อนเพื่อนตอนนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วครับสวนยางพูดง่ายๆการยางแห่งประเทศไทยเขาก็ยังคิดหนักอยู่ถ้าหากปลูกทดแทนจะดีเหมือนยางไหม เขาว่าระบบน้ำเป็นอย่างไรผมก็ว่าถ้างั้นระบบน้ำผมจัดการเอง ก็เลยมีที่มาที่ไปว่าเราจัดการเรื่องระบบน้ำเสร็จเขาจะสนับสนุนให้ปลูกทดแทนยางได้โดยการปลูกลำไยคริสตัลเนี่ยครับ12 ไร่เศษๆครับที่ปลูกลำไยคริสตัล ระหว่างร่องลำไยคริสตัลตอนนี้เราก็ปีแรกจะปลูกข้าว แล้วก็จะมีปลูกพืชเสริมขึ้นมาอย่างข้าวโพดบ้างถั่วบ้างอะไรตะไคร้บ้างเนี้ยได้พอหมดหน้าข้าวปุ๊บเราก็จะปลูกอย่างอื่นได้อย่างเช่นมันสำปะหลังเอยมันขี้หนูเอยมันอะไรต่างๆมันเทศมันอะไรต่างๆตรงนี้สามารถปลูกได้พริกแตงกวาแตงโมต่างๆสามารถหมุนเวียนได้ครับ ก็จากเพื่อนๆแนะนำมา ครับ เพื่อนๆแนะนำว่าลองดูเศรษฐกิจนี้หน่อยสิธุรกิจใหม่ๆนะผมถามเป็นธุรกิจอะไรแกบอกว่า ผลผลิตจากผลไม้ผมก็งงอีกแกก็เลยพาไปดูครับต้นแบบก็จะมีอยู่ที่สะบ้าย้อยขออนุญาตเอ่ยนามนิดหนึ่ง ผมไปศึกษาปรากฏว่าศึกษามา3 ปีเกือบ4 ปี ราคาไม่เคยตก ตลาดต้องการตลอด เลยตัดสินใจปลูกลำไยคริสตัลครับ
ส่วนหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชทางเลือกนะคะเททางสำนักงานเกษตรจังหวัดปัตตานีได้มีโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจ มาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรหันมาปลูกหน่อไม้ฝรั่งเพื่อเป็นการค้านะคะ เพราะว่ามองว่าหน่อไม้ฝรั่งนี้มีโอกาสเติบโตทางการตลาดและที่สำคัญให้ผลผลิตตลอดทั้งปีค่ะ
จากสถานการณ์นะครับการระบาดของโควิด -19 นะครับที่ผ่านมานะครับทำให้เกษตรกรนี่ ได้มีผลกระทบนะครับทำให้ขาดรายได้นะครับขาดรายได้ มีการว่างงานนะครับ สำหรับสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับก็ได้ จัดทำโครงการนะครับโครงการ ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ พัฒนาชีวิตด้วยการผลิตการเกษตรนะครับของปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ประกอบด้วย25กิจกรรมนะครับงบประมาณ65ล้านบาท นะครับ ก็หน่อไม้กวารังนี่นะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ เล็งเห็นว่าจะให้เกษตรกรเนี่ยมี รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นพืชตัวไม้นะครับเป็นพืชตัวไม้ ที่ ยังไม่ปลูกในจังหวัดปัตตานี นะครับยังไม่ได้ปลูกนะครับ และก็เป็นพืชที่มีโอกาสทางตลาดสูงนะครับ ซึ่ง รวมด้วยทางหอการค้านะครับที่จะดำเนินการเรื่องการตลาด นะครับ ทีนี้ว่าก็รับสมัครเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบนะครับจากไอ้โรคระบาด ก็มีเกษตรกรที่สนใจนะครับในกิจกรรม ปลูกหน่อไม้ฝรั่งเพื่อการค้านะครับ ก็ทั้งหมด ของปัตตานีก็85รายนะครับ ซึ่งโคกโพหรือที่เนี่ยทั้งหมด60รายนะครับเฉพาะแปลงของพี่เจริญเนี่ย ทองปลองตัวนี้ก็5รายนะครับ5ราย นะครับ ซึ่งเป็นพืชที่ท้าทายตัวหนึ่งนะครับในการที่ว่าผลตอบแทนสูง ครับไอ้หน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชที่ว่าปลูกครั้งเดียวนะครับแล้วได้เก็บผลผลิตที่ยาวนะครับ ยาวนาน แต่การดูแลรักษาต้องเอาใจใส่สักนิดนึงนะครับ เพราะไอ้ที่สำคัญก็เกี่ยวกับไอ้เรื่องวัชพืชตัวหนึ่งแล้วก็ศัตรูพืชครับ แล้วก็โรคพืชก็เป็นเฉพาะโรครานะครับนอกนั้นก็ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ครับก็ในช่วงที่ว่า สถานการณ์เนี้ยนะครับก็เกษตรกรก็ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านนะอยู่บ้านหยุดเชื้ออยู่บ้าน นะครับ แล้วก็ในการอยู่บ้านนี้ติดทำกิจกรรมเพิ่มรายได้ขึ้นก็คือทางการเกษตรนะครับ หน่อไม้ฝรั่ง ก็เป็นพืชตัวหนึ่งนะครับที่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าการตลาดนี่ก็ตอบรับอย่างดีนะครับตอบรับอย่างดี
ด้วยพื้นที่ทางประเทศไทยของเรานั้นนะคะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ว่าเอื้ออำนวยในการทำอาชีพเกษตรนะคะก็ส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะคะที่ว่าประสบความสำเร็จในอาชีพการทำเกษตรค่ะหากว่าเราเข้าใจพื้นที่เข้าใจการตลาดพี่ซอนเชื่อค่ะว่าก็มีอีกหลายพืชหลายชนิดนะคะที่ว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ กลับมาพบเรื่องราวการเกษตรดีๆได้ไหมในครั้งต่อไปกับรายการเกษตรทำกินในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ